ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ควาล์วน้ำและก็ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเทอร์โมสตัทหรือว่า ตัวควบคุมนะครับอุณหภูมิของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับซึ่งก็มีหน้าตาลักษณะแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นในรถออโตเมติกทุกค่ายนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นอีกลักษณะแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเทอร์โมสตัทที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากว่าเสียนะครับเราจะต้องซื้อยกชุดลักษณะแบบนี้เลยนะครับซึ่งนะครับ เทอร์โมสตัทที่มีลักษณะแบบนี้ราคาจะสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับรถออโตเมติกไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda ก็จะแพ็คมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับมีความแตกต่างกันมากเลยกับรถเกียร์ธรรมดาในสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ2จังหวะหรือว่า4จังหวะนะครับก็จะมีวาล์วน้ำนะครับหรือว่าตัวควบคุมอุณหภูมิของน้ำตัวควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์อยู่นะครับถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะ ควบคุมนะครับเวลาน้ำที่ไหลออกมาจากเครื่องก็จะมาผ่านวาล์วน้ำก่อนถ้าวาล์วน้ำไม่เปิดน้ำก็จะไม่วนกลับไปที่หม้อน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับ รถรุ่นเก่าหรือว่ารถเกียร์ธรรมดานะครับเทอร์โมสตัทนะครับ จะสามารถซื้อแยกได้เฉพาะตัวเทอร์โมสตัทซึ่งราคาก็ไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆออกมานะครับเขาก็จะแพ็คมาเป็นก้อนลักษณะแบบนี้เลยนะครับเวลาซื้อก็ซื้อมาเป็นทั้งท่อน้ำลักษณะแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับในรถหลายๆรุ่นก็จะมาแบบนี้แหละนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นวาล์วน้ำเป็นทองเหลืองที่อยู่ข้างในรูนะครับวาล์วน้ำตัวนี้นะครับก็นะครับอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับในขณะนี้นะครับเราอยากจะรู้ใช่ไหมว่า วาล์วน้ำเปิดนะครับวาล์วน้ำทำงานไหมนะครับเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มานะครับเอามาโหลดนะครับผักบัวหัวหอมนะครับซอยมาดีๆน้ำปลาปลาร้าปลาแดกปลาจอมนะครับใส่ลงไปนะครับเอ้าโมแมนเดอร์พี่น้องนะครับ เราจะต้องหาหม้อนะครับหม้อมาทำการต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ เราก็จะเอานะครับไอ้เจ้าเทอร์โมสตัทตัวนี้ลงไปทำการต้มในหม้อน้ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าร้อนต้มน้ำให้ร้อนให้เดือดแล้วค่อยนะครับเอา เทอร์โมสตัทจุ่มลงไปในน้ำนะครับเพื่อนๆนะ การตรวจเช็คเทอร์โมสตัท ลักษณะแบบนี้นะครับเราสามารถทำได้ทั้ง รถรุ่นเก่าแล้วก็รถรุ่นใหม่ก็คือต้มน้ำขึ้นมาแล้วก็จับเทอร์โมสตัทโยนลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวมีวิธีการดูนะครับว่าหลังจากที่เรา ต้มแล้วนะครับเทอร์โมสตัทเวลาเทอร์โมสตัททำงานจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเพื่อนๆน้ำก็เริ่มจะเป็นฟองผุดๆขึ้นมาแล้วนะครับอุณหภูมิแค่นี้ถ้าเราล้วงมือลงไปนะครับก็เราก็อาจจะบอกว่าน้ำร้อนแล้วน้ำอุ่นแล้วนะครับแต่ตอนนี้วาล์วน้ำยังไม่ทำการเปิดตัวนะครับเพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ถึงนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในขั้นตอนแล้วก็วิธีการทดสอบนะครับ เทอร์โมสตัทหรือว่าวาล์วน้ำของเรานะครับเพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วถ้าจะตรวจเช็คแบบละเอียดนะถ้าเราจะตรวจเช็คแบบละเอียดเราควรจะมีปรอทวัดอุณหภูมิของน้ำนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราอยากได้งานแบบละเอียดนะครับเราก็ต้องไปดูคู่มือด้วยว่า วาล์วน้ำของรถแต่ละรุ่นนะครับเขาออกแบบมาให้วาล์วน้ำเริ่มทำงานที่อุณหภูมิกี่องศาเช่น นะครับรถส่วนมากนะครับวาล์วน้ำนะครับเขาจะออกแบบมาให้ทำงานอยู่ที่ นะครับอุณหภูมิ 85 องศาโดยประมาณนั้นนะครับเริ่มทำงานเริ่มเปิดนะ ที่ 85 องศานะครับ แล้วนะครับบางรุ่นเขาก็จะระบุไว้ว่า เทอร์โมสตัทเปิดตัวเต็มที่หรือว่าทำงานเต็ม 100% ที่อุณหภูมิ 120 องศาประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆดังนั้นการที่เราจะทำการทดสอบหรือว่าทำการต้มเทอร์โมสตัทนั้น ควรที่จะมีปรอทวัด อุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับเราจะได้ค่าที่นะครับคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับแต่เอาละนะครับในเมื่อผมไม่มีนะครับปรอทมาวัดอุณหภูมิผมก็จะต้มเอาแบบดิบๆสดๆนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับต้มเอาให้รู้ว่าวาล์วน้ำตัวนี้ยังเปิดตัวยังทำงานอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะครับน้ำเริ่มเดือดเป็นฟองผุดๆขึ้นมานะครับก็ วาล์วน้ำก็ยังไม่มีท่าทีว่านะครับจะเปิดตัวนะครับยังไม่มีท่าทีว่าวาล์วน้ำจะยกตัวขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราคงต้องรอต่อไปดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าอีกนานแค่ไหนนะครับน้ำจะเดือดแค่ไหนนะครับ วาล์วน้ำถึงจะทำการเปิดตัวนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะรู้ได้ว่านะครับ อุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับมันร้อนขนาดไหนนะครับ บางคนบอกว่า เครื่องยนต์ร้อนแล้วนะครับทำไมพัดลมเป่าหม้อน้ำไม่ยอมทำงานนะครับเพื่อนๆด้วยความรู้สึกของเรานะครับด้วยความรู้สึกของเรานะครับเราอาจจะบอกว่าเครื่องยนต์ร้อนหม้อน้ำร้อนนะครับแต่ว่าถ้าอุณหภูมิจริงๆนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่นะครับถ้า อุณหภูมิไม่ถึงนะครับไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดนะครับพัดลมหม้อน้ำก็จะไม่ทำงานนะครับเพื่อนเอ้านะครับรู้สึกว่าวาล์วน้ำเริ่มเปิดตัวแล้วนะครับเริ่มยกขึ้นมานิดนึงให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มยกตัวขึ้นมาแล้วเด้อ นะครับ เห็นไหมนะครับ ยกตัวขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ เปิดประมาณ 3-4 มิลนะครับแล้วนะครับ นี่นะครับ ขนาดน้ำเดือดปุดๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ผมซูมเข้ามาให้เพื่อนๆดูเด้อนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าวาล์วนะครับ วาล์วน้ำหรือว่าเทอร์โมสตัทจะไปยกตัวที่น้ำเดือดประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับดูไปพร้อมๆกันตอนนี้เริ่มยกตัวขึ้นมาเกือบครึ่งนึงเลยเด้พี่น้องนะครับ เริ่มยกตัวขึ้นมาเกือบครึ่งนึงแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับ ก็น้ำเดือดประมาณที่เพื่อนๆเห็นผุดๆๆๆประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็เปิดเกลือขึ้นมาเกือบครึ่งนึงนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆว่าวาล์วน้ำจะเปิดตัวขึ้นมาสุดหรือไม่นะครับ การตรวจเช็ควาล์วน้ำเราก็ต้องดูไปด้วยนะครับว่า คำว่าวาล์วน้ำเปิดนะครับวาล์วน้ำเปิดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่ความร้อนประมาณเท่าไหร่นะครับ พิจารณาเอาครับพี่น้องเปิดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ครึ่งนึงแล้วพี่น้องครึ่งนึงแล้วนะครับ นี่นะครับเปิดตัวขึ้นมาครึ่งนึงแล้วนะครับ ต้มไปเรื่อยๆก็ดูสภาพน้ำเลยนะครับ เดือดขนาดไหนนะครับเครื่องยนต์ของเราจะร้อนขนาดไหนหม้อน้ำของเราจะร้อนขนาดไหนวาล์วน้ำถึงจะทำงานนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูไปเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะ ยังไม่รู้นะครับ ว่าอุณหภูมิของเครื่องยนต์มันเกินจุดหลอมเหลวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่แคมที่หัวเทียนนะครับ ร้อนถึง 800 ถึง 1000 องศาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราไปดูตามสเปคคู่มือนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ เครื่องยนต์ของเราจะร้อนขนาดไหนก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเปิดตัวขึ้นมาสุดแล้วเด้อพี่น้องนะครับ น้ำเดือดขนาดนี้เลยนะครับ ผุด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 แบบนี้เลยเด้อนะครับ วาล์วน้ำถึงจะเปิดตัวขึ้นมาสุดนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ เอาให้ดูเต็มๆไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ การต้มน้ำการต้มวาล์วน้ำนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เกลือยังไม่ได้ใส่ผักเลยนะครับน้ำปูน้ำปลาว่าท่านได้ใส่ครับพี่น้อง ต้มสดๆเพียวๆพะนะ <laughs> นะครับ ต้มไปแบบนี้แหละนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันชัดๆไปเลยนะครับ เวลาตรวจเช็ควาล์วน้ำ นะครับ น้ำเดือดประมาณนี้นะครับ วาล์วน้ำถึงจะทำการเปิดตัวออกมาสุดนะครับ ระบบน้ำถึงจะไหลเวียนนะครับ ไประบายความร้อนแล้วก็วนกลับมาใช้ใหม่นะครับเพื่อนๆนะถ้าเครื่องยนต์ไม่ร้อนวาล์วน้ำก็จะไม่เปิดตัวน้ำก็จะไม่วนไประบายความร้อนนะครับ เพราะว่านะครับเครื่องยนต์ต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเผาไหม้ในการจุดระเบิดนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ จึงจำเป็นจะต้องมีวาล์วน้ำมาเป็นตัวควบคุมนะครับ ในการเปิด ให้น้ำไประบายความร้อนที่หม้อน้ำนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ วาล์วน้ำของเรานะครับวันนี้ปิดให้เบิ่งครับพี่น้องปิดแก๊สแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเบิ่งเอานะครับซูมได้บ่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวาล์วน้ำเปิดสุดนะครับ เปิดสุดก็เหลืออยู่นิดนึงนะครับก็ไม่ถือว่าขึ้นไปสุด 100% นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับน้ำที่ร้อนนะครับ น้ำที่ร้อนบวกใบพัดปั๊มน้ำนะครับมันจะดันไปเร็วกว่าปกติอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเปิดประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับทีนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่าวาล์วน้ำของเรายังคงทำงานได้ดีอยู่นะครับทีนี้นะครับผมก็จะเอาวาล์วน้ำโอ้ตอนนี้วาล์วน้ำเริ่มปิดตัวลงมาครึ่งนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาจุ่มน้ำเอามาจุ่มน้ำเย็นนะครับให้มันปิดสุดนะครับปิดสุดจะเป็นอย่างไรนะครับก็นะครับ ก็เหมือนอย่างช่วงต้นคลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับวาล์วน้ำปิดสุดนะครับเมื่อกี้นะครับวาล์วน้ำก็ได้นะครับเปิดสุดแล้วให้เพื่อนๆเห็นนะครับในขณะที่เราทำการต้มน้ำเดือดผุดๆๆๆเลยนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คนะครับวาล์วน้ำของเราแล้วนะครับเราก็ นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการประกอบตัวเสื้อสูบลูกสูบแหวนเข้าไปนะครับเพราะว่าในคลิปที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็ได้ทำการ ตรวจเช็คขัดฝาสูบไปแล้วนะครับเนื่องจากฝาสูบมีอาการโก่งงอนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าวาล์วน้ำเสียหรือไม่นะครับเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งมีการเปลี่ยนหม้อน้ำมานะครับ อาจจะเกิดอาการมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆประกอบ เสือสูบฝาสูบนะครับแล้วก็นะครับชุด ปั๊มน้ำแล้วก็รวมไปจนถึงไปวิธีการประกอบ เฟืองปั๊มน้ำโซ่ขับปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ